ครับช่วงนี้มาพบกับช่วงสถานีผีบอกกับผมกอล์ฟ ทัศนัยโค้ดทองครับช่วงที่เราจะมาล้วงลึกความสยองสืบเสาะความลี้ลับหรือคดีที่ผีมาบอกรวมไปถึงสถานที่เฮี้ยนที่มีคนกล่าวถึงครับแน่นอนเราจะมาฟังจากปากบุคคลที่ประสบพบเจอและอยู่ในเหตุการณ์ทั้งผู้สื่อข่าวนักข่าวแม้กระทั่งช่างภาพครับและวันนี้แน่นอนครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวสถานที่เฮี้ยนสถานที่หลอนกับบุคคลที่เคยได้มีโอกาสมาเล่าประสบการณ์หลอนกับเรามาแล้วครั้งหนึ่งครับกับคุณพลอยศจีครับต้อนรับเข้าสู่สถานีผีบอกอีกครั้งหนึ่งครับและถ้าทุกคนอยากจะไปติดตามความหลอนครั้งก่อนที่เคยมาเล่าติดตามย้อนหลังได้เลยนะครับใน EP ก่อนหน้านี้ครับแน่นอนหลอนไม่แพ้กันแต่วันนี้ที่เราจะมาคุยกันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องคดีที่ไปทำไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความตายที่ไปเจอแต่เป็นสถานที่หลอนคือต้องบอกทุกท่านแบบนี้ก่อนว่าน้องพลอยเนี่ยมี อาการป่วยไปช่วงหนึ่งแล้วก็ต้องพักรักษาตัวไปแล้วก็มีโอกาสได้ไป บวชชี ที่วัดแห่งหนึ่ง ก็เลยไปเจอประสบการณ์กับสถานที่หลอนที่นี่ เหตุการณ์ทั้งหมดมันเป็นยังไงบ้างครับ
ช่วงนั้นค่ะก็คือตอนนั้นเราก็อยู่ไทยรัฐเนาะพี่ก๊อฟแล้วก็อย่างที่พี่ก๊อฟบอกค่ะก็คือป่วย
อืม อืม อืม
ก็คือตอนนั้นเนี่ยเหมือนเข้าโรงพยาบาล ไปแบบเข้าแบบกระทันหัน
ครับ
ก็แบบผ่านช่วงเวลาที่มันแบบแย่เลยก็คือเข้า ICU
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็แบบ โดนแบบกระตุ้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบฟื้นขึ้นมา
คือป่วยหนักแบบหนักมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือตอนนั้นน่ะต้องขอเท้าความนิดนึงคือช่วงนั้นเหมือนไทยรัฐเราจะเหมือนกับปรับให้มีการเข้าเวร
อืม
แล้วพลอยอะเป็นคนแรกที่ได้เข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนช่วงนั้นก็ทำงานไปเหมือนกับเหมือนอาจจะนอนพักผ่อนน้อยเช่นแบบเข้า4
ครับ อืม ครับ
ทุ่มเลิกเช้าอย่างงี้ค่ะ
อืม
เราก็จะนอนไม่ค่อยหลับ
ครับ
ใช่ช่วงนั้นก็เข้ามาอาทิตย์นึงปุ๊บป่วยเลยอย่างงี้ค่ะพอป่วยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เข้าโรงพยาบาลไปด้วยภาวะเกล็ดเลือดต่ำมาก
อืม อืม
ก็คือเหมือน ใต้ผิวหนังเราค่ะก็จะเหมือนมีเลือดออกอยู่ตลอดเวลา
โอ้โฮ
ใช่ค่ะซึ่งภาวะที่แทรกซ้อนที่สำคัญก็คือเลือดออกที่สมองโชคดีที่ตอนนั้นน่ะ
อืม
มันยังไม่ได้ไปถึงที่สมอง
แต่ก็โคม่าเพราะเข้า ICU
ใช่ใช่ค่ะก็เข้า
เออ
ICU ไปแล้วก็ออกมาพักฟื้น
อืม
ที่ห้องพิเศษปกติ
อืม
ค่ะหลังจากผ่านเรื่องนั้นไปเนี่ยก็คือเหมือนกับพี่หัวหน้าเองนั่นแหละแกก็เป็นห่วงเนาะก็
อืมๆ
วันนั้นก็ตกใจค่ะเพราะว่าทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมคือ เชิญทั้งพระมา
อืม
เอาพวงมาลัยมา
อืม
จุดธูปคือ หนูก็ตกใจว่า
อาเออๆทำไมกำลังจะถามว่าอ้าวขอโทษนะเรายังไม่ได้
ทำทำไม <chuckles>
จะอะไรไม่ใช่เหรอแล้วทำไมต้องเชิญจุดธูปอะไรขนาดนั้นน่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็คือวันนั้นเราก็ตกใจว่าอ้าวทุกคนมาเยี่ยมแต่ว่าเหมือนกับเหมือนทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะใช่
อื อๆๆๆ
จนสุดท้ายก็พี่หัวหน้าแกก็เล่าให้ฟังว่าแบบ เออพอเองไม่สบายอ่ะ
อืม
คือก่อนหน้าที่หนูจะเข้าโรงพยาบาลท่านบอกว่ามีพระที่ท่านน่ะแบบพระบนเขา
อืม ครับ
ที่แบบเหมือนกับธุดงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าติดต่อยากมาก
อืม
อยู่ดีๆก็โทรมาหาท่าน
อืม
ว่าแบบเออเนี่ย ให้เตรียมสิ่งของเหล่านี้ไว้นะ
อืม
เดี๋ยวจะต้องใช้
อืม
เพราะว่าเหมือนกับ มันจะมีคนคนนึงอ่ะที่เหมือนกับผ่านความตายมา
ครับ
นะก็งงว่า มันเป็นอะไรมันเป็นใครหรือว่าญาติจะเสียชีวิตหรือ
อืม ตอนนั้นที่เขาบอกกันเนี่ยคือน้องยังไม่ได้ป่วยถูกไหม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังใช่ค่ะ
อ๋อ
โทรมาบอกว่าเอ้ยมันเป็นอะไรใครจะเป็นอะไรคือแกก็คิดไปว่าแบบหรือว่าเป็นญาติหรือว่าเป็นคนใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมๆ
นั่นแหละค่ะพอเช้ามานั่นแหละหนูก็โทรไปหาแกว่าหนูเข้าโรงพยาบาลเรื่องนี้แกก็มาเลยค่ะตามที่พระบอก
ครับ พร้อมกับอุปกรณ์
ใช่ค่ะอุปกรณ์เหมือนทำพิธีก็คือมีแบบมีพระมีพวงมาลัยมีเงินมีเหรียญ
ทั้งหมด อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะแบบเหรียญซื้อที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ก็มาถึงก็ทำพิธีอะไรเสร็จก็คือพิธีก็คือไม่ได้มีอะไรค่ะก็คือเหมือนกับแค่เอาพวงมาลัยอะไปแขวนไว้บนหัวเรา
อืม
จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนซื้อชีวิตซื้อเตียงอะไรอย่างงี้
ครับ อืม
ค่ะแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ย้ำก็คือถ้าหายดีแล้วให้เราไปบวช
ซึ่งตอนนั้นพลอยเองก็รับรู้ทุกอย่างเพราะเรามีสติดี
ใช่ค่ะตอนนั้นก็คือเหมือนกับมาอยู่ห้องพักฟื้นห้องพิเศษแล้ว
อา
ก็คือ มีสติดีแล้วค่ะใช่
ครับ
ก็หนูอยู่โรงพยาบาลประมาณ10วันได้ค่ะ
ครับ
ก็ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็ไปบวชค่ะ
อืม ไปบวชชีเลย
ค่ะบวชแบบบวชพราหมณ์ที่แบบไม่ได้โกนหัวค่ะใช่ๆ
อา
ก็ไปทีนี้พอบวชวัดที่โคราชค่ะ
ครับ
ใช่เพราะว่าบ้านอยู่โคราชก็เลยแบบกลับบ้านไปบวชที่นั่นก็คือที่นั่นเนี่ยเป็นวัดป่าค่ะ
อืม อืม
วัดป่าที่แบบมีมานานมากแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะที่เป็นวัดที่เหมือนกับเป็นทางบ้านเนี่ยศรัทธาวันนั้นเนี่ยมีเพื่อนบวชอยู่ด้วย2คนค่ะคือเหมือนกับว่าเวลาเราบวชพราหมณ์เนี่ยเขาจะให้เราไปอยู่เหมือนเรือนนอน
ครับ
รับรองค่ะ
อืม
ใช่ก็ไปอยู่3คนเรือนนอนก็จะมีห้องครัวเอาไว้ให้เรา ทำกับข้าวเพื่อที่จะถวายพระในตอนเช้าปกติเนี่ยกิจวัตรประจำวันของเราเลยก็คือจะมีการทำวัดเช้าวัดเย็นอย่างนี้นะคะขึ้นไปสวดมนต์อะไรอย่างนี้
ครับ ครับ อืม
เหตุการณ์มันก็เกิดตรงที่ว่า คืนนั้นเราก็ไปทำวัดเย็นลงมาค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ง่วงเนาะเหมือนกับแบบเราตื่นแต่เช้ามากอย่างนี้ค่ะ
อืม
คือภายนอกอ่ะมันเหมือนกับหลับไป
ครับ
แต่คือในฝันจริงๆอ่ะมันเหมือนเป็นฝันนะมันเหมือนจริงมากค่ะพี่ก๊อฟแต่ความจริงอ่ะคือเราไม่ได้หลับพอหนูหายจากโลกแต่ความเป็นจริงไปเข้าไปปุ๊บก็คือเหมือนกับเราอ่ะฝันว่าแบบว่าเรานอนอยู่บนพื้นที่ที่มีคนตายอะค่ะ
อืม อืม อืม
เต็มไปหมดที่นอนอยู่ข้างๆเราเหมือนหนูนอนอยู่ตรงนี้ข้างๆก็เป็นศพคนตายนอนเรียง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 กันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทั้งแอเรียตรงนั้นเลย แล้วเราก็กลัวมากว่าแบบเฮ้ยฉันนอนอยู่ตรงไหนเกิดอะไรขึ้น
ครับ ในภาพนั้นมันคือในห้องที่เรานอนหรือมันเป็นวัดหรือมันเป็นสถานที่ไหนในสิ่งที่เราเห็นอยู่
มันเหมือนเป็นลานกว้างๆเลยค่ะแล้วก็มีศพคนนอนตายเต็มไปหมดเราก็กลัวค่ะ
อืม
จนเหมือนหนูน่าจะแบบหายใจไม่ออกอึดอัดอะไรทำนองนี้ค่ะพี่ที่เขาอยู่ด้วยเขาก็เหมือนปลุกเราขึ้นมา
ครับ
แบบ เป็นอะไรเป็นอะไรอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม
หนูก็ตื่นขึ้นมาเขาก็เลยเห็นเราท่าไม่ดี
อืมๆ
จนแบบเขย่าเขย่าเราให้ตื่น
ครับ
คือในฝันเราก็ร้องไห้แต่เดาเอาว่าข้างนอกอะค่ะที่พี่เขาเห็นน่ะมันอาจจะแบบเรากำลังพยายามแบบทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งอะค่ะ
อา
ใช่พยายามจะบอกให้คนแบบปลุกหน่อย
เหมือนพยายามจะขยับตัวหรือแบบจะลุกขึ้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมอืมๆๆ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ จนสุดท้ายเนี่ยก็ได้มารู้ว่าเหมือนกับ พื้นที่ตรงนั้นนะคะพี่ก๊อฟ
ครับ
คือถ้าได้ยินข่าวเมื่อหนูไม่แน่ใจว่ากี่ปีอะไรเงี้ยค่ะที่เป็น
อืม
ห้างห้างหนึ่งในโคราชที่ว่าเขาตึกถล่ม
ครับ
แล้ววัดเนี้ยค่ะก็จะเอาพวกเศษซากปรักหักพังรวมถึงแบบเศษซากศพ ที่เกิดขึ้นจากห้างเนี่ยค่ะ
ครับ
ไปถมที่
ฮะ
ไปถมทำเป็นวัดนี้ขึ้นมาค่ะคือวัดเนี้ยเป็นวัดป่าคือก่อนหน้าที่จะบูรณะมาจนถึงขนาดเนี้ยเขาก็เป็นวัดที่แบบ
เออ
มีต้นไม้เยอะๆมีพระไม่กี่รูปอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม
แม่ชีท่านก็เล่าให้ฟังว่าตรงเนี้ยที่ตรงเนี้ยที่เรานอนอยู่เนี่ยค่ะมันคือที่ที่เอาซากศพซากปรักหักพังอะมาถมที่แล้วก็ลาดปูนแล้วก็สร้างโบสถ์สร้างสถานที่เนี้ยขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อ้าวแล้วมันทำอย่างงี้ได้ด้วยเหรอ
ก็เหมือนกับ อย่างเช่นเวลาเกิดเหตุเช่นตึกถล่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออๆๆ
เราก็ไม่รู้ว่าจะเอาซากปรักหักพังหรือว่าซาก พวกเนี้ยไปที่ไหน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเอามาเนี่ยแหละค่ะเหมือนบริจาคให้วัดถมให้วัด
อ๋อ
สร้างวัดอะไรอย่างงี้ค่ะ
เหมือนที่เขามีการรับทุบตึก
อาใช่ๆใช่ค่ะ
แล้วเอาตึกไปถมที่แต่ดันมันเป็นห้างที่มันมีคนตายไง
ใช่ค่ะ
แล้วเอามาถมวัดนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
แล้วตอนนั้นคนตายเยอะมากนะคะที่ห้างดังนั้นถล่มที่โคราชอะค่ะ
หมายความว่าที่เขาถมไปมันก็มีเศษชิ้นส่วนมนุษย์ของคนตายซึ่งไม่รู้กี่ศพต่อกี่ศพ
ใช่ค่ะอยู่ตรงนั้น
อยู่ตรงนั้น โอ้โฮคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมจำได้นะมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบตึกเป็นห้างดังที่โคราชเนาะพังถล่มแล้วไฟไหม้แล้วมีคนตายเป็นข่าวดังคดีดังตอนปี2535ด้วยและเป็นที่ที่น้องพลอยนอนอยู่
ใช่ค่ะ
อืม
มันก็เลยเหมือนกับมาประกอบกับที่เราอะเห็นในฝันว่าเหมือนกับ มันมีคนนอนตายอะค่ะเต็มไปหมดใช่ค่ะพี่ก๊อฟ
อา ขนลุกแล้วนะ
ใช่ค่ะ
หมายความว่าอันนี้ถ้าเกิดพี่คิดภาพตาม
อืม
เหมือนผู้เสียชีวิตอะเขานอนอยู่แล้วเราไปนอน
อยู่ตรงนั้น
ตรงนั้นกับเขา
ใช่ค่ะ
และสภาพศพคือ ก็น่าจะโดนตึกถล่มทับ แล้วตายอย่างงี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
เหตุการณ์นั้นก็คือแบบขนหัวลุกมากแบบน่ากลัวมากเงี้ย
พยายามหาคำตอบไหมว่าทำไมถึงไปเห็นอะไรแบบนั้น
อาจจะไม่ได้พยายามหาคำตอบขนาดนั้นค่ะแต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบเหมือนตอนนั้นก็
อืม
อาจจะเป็นด้วยว่าเราอะเป็นเขาเรียกอะไรคะ อยู่ในช่วงที่เขาอยากให้ไปบวชอะ
อืม
หมายถึงว่ามันเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกัน
อืม
ว่าแบบเราผ่านช่วงชีวิตที่มันแบบ
ความเป็นความตายมาอืม
เข้าไปความตายมา เนี่ยค่ะใช่แล้ว
อาอันนี้พอไปถึงแล้วไปเจอเหตุการณ์นี้แล้วมีอะไรแบบ
ค่ะ
มากกว่านี้ไหม
ก็หลังจากคืนนั้นหลังจากเรื่องนี้ใช่ไหมคะเราก็ตื่นค่ะคืนเดียวกันเลย
อืม อืม อืม
เราก็ตื่นขึ้นมาเราก็แบบเล่าให้พี่ฟังว่าแบบพี่หนูเจอนี้ๆๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เก็บไว้ก่อนเนาะ
ครับ
เสร็จปุ๊บคืนนั้นสักช่วงประมาณ4 ทุ่ม5 ทุ่มได้ค่ะช่วงเวลาเดิมๆเลยหลังจากทำวัดกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยแม่ชีเขาก็จะบอกแล้วว่า
ครับ
เนี่ยวันนี้ปิดประตูให้ดีๆนะ
อืม อา
เองไม่ต้องออกมาข้างนอกนะ
อา
แบบหมายถึงว่าจะเข้าห้องน้ำอะก็ทำธุระอะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ค่อยเข้าไป
อืม ครับ
ปิดประตูปิดหน้าต่างน้ำเนี่ยก็เอาเข้าไปไว้ให้เรียบร้อยเราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมวันนี้แม่ชี
อามันเริ่มทะแม่งๆแล้วเออ
พูดแปลกๆใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนกับทุกวันแกก็จะบอกว่า ก็เนี่ยครัวอยู่ใกล้ๆก็เดินออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
วันนั้นแกบอกว่าอย่าออกมานะ
อืม
ไม่ว่าจะเจอเสียงอะไรหรือใครเคาะประตูอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องออกมา
เออเฮ้ยพูดอย่างงี้ก็
ใช่แต่ว่าแกบอกว่าไม่ได้มีอะไรหรอกนะเพราะว่า
อืม อืม
กลัวโจร
อาโกโจร
อยู่แถวนี้มันอยู่แบบใกล้ชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเขาบอกว่าโจรมันชุมช่วงนี้แล้วเราแบบเป็นผู้หญิงอะไรอย่างงี้เราก็ไม่ได้คิดอะไรคืนนั้นเราก็อยู่กันปกติเหมือนกันค่ะหลังจากที่ผ่านเรื่องนี้ไป
อืม ครับ
สักช่วงประมาณ5 ทุ่มค่ะพี่ก๊อฟ
อืม
มันได้ยินเสียงเหมือนแบบ เสียงมันใกล้มากอะค่ะคือมันจะเป็นบ้านพักเตี้ยๆค่ะที่มีหลังคาสังกะสี
ครับ
ตอนแรกเราได้ยินเหมือนเสียงอะไรกระโดดก่อน
หมายถึงที่เรือนนอนที่เรานอนเนี่ยมันเป็นบ้านหลังคาสังกะสี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ในป่า
เหมือนตรงนั้นก็จะเป็นแบบเป็นป่าคุมทั้งหมดเลยแล้วก็จะเป็นแบบ เขาเรียกกุฏเนาะแม่ชีอย่างงี้ค่ะอยู่ตรงนั้น
อืม อืม
กุฏพระก็จะห่างไปนิดหนึ่งใช่ค่ะ
ห่างออกไปอืม
เราก็ได้ยินเสียงก่อนเลยค่ะพี่ก๊อฟก็คือเหมือนกับเป็นเสียงเหมือนคนกระโดด ลงมาอยู่ที่สังกะสี
อา อืม
แล้วก็วิ่งอะค่ะ เสียงวิ่งอะเสียงก๊อบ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 
ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยคนมันไม่สามารถไปอยู่บนหลังคา สังกะสีได้แน่ๆ
ใช่ค่ะ
เออ
ก็วิ่งแบบ วิ่งอะค่ะคือ
อืม
มันเป็นตามจังหวะของสังกะสีเลยค่ะกรอบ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 ไปเรื่อยค่ะ
อืม เออซึ่งมันจะดังมาก
ดังมากค่ะ
อืม
เราก็แต่อันนี้ได้ยินทั้ง3คนเลยนะคะ
ครับ
ใช่เราก็มองหน้ากันแล้วว่า วันนี้มันดูแปลกๆใช่ค่ะ
อืมตั้งแต่แม่ชีบอกแล้วนะ
ใช่ค่ะ
อืม
เราก็ อะไม่เป็นไรใจร่มๆไว้อย่างงี้ค่ะไหนๆเรามาบวชแล้วสักพักหนึ่งมันดังขึ้นเรื่อยๆค่ะพี่ก๊อฟ
อืม
จากที่มีแค่ข้างบนมันมีรอบๆด้วยค่ะ
โอ้
มันเหมือนกับมีคนมาเคาะ
ครับ
รอบๆรอบบ้านเลยนะคะ
อืม
ใช่ค่ะเสียงดังมากแบบปัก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 
ดังคือดังแบบได้ยินชัดเจนเลยเหรอ
ดังได้ยินชัดเจนเลยค่ะ
ทั้ง 3คน
ใช่ค่ะแล้วมันเพิ่มด้วยค่ะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือน up step
อืม
อยู่ข้างบนอยู่ข้างๆแล้วเหมือนกับมี ตอนแรกเป็นเคาะใช่ไหมคะ
อืมๆ
สักพักหนึ่งก็เริ่มเหมือนมีแบบเหมือนคนเอาไม้มาเคาะอะค่ะจะให้เปิดอะ
โอ้
ดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับ
แล้วเหมือนคนแบบวิ่งเคาะอะค่ะพี่
อืมๆ
เสียงมันก็จะแบบอย่างเงี้ย
รอบเลยรอบเลย
วนไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
แล้วระหว่างที่รอบเออขนลุกแล้วนี่ขนลุกเหมือนกัน
<laughs>
ระหว่างที่รอบบ้านเคาะไอ้ข้างบนสังกะสียังอยู่ไหม
ก็ยังกระโดดเดินอยู่กระโดดอยู่ตรงนั้นค่ะพี่ ใช่ค่ะ
แสดงว่าก็เยอะอยู่
เยอะมากค่ะพี่กอฟเรารู้เลยว่าแบบ มันไม่ใช่แค่หนึ่ง
อ้าวแล้วทำไงอะแล้วทำไงต่ออะ
ไม่ใช่แค่สอง ทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะตอนนั้นก็คือแบบนั่งกันอยู่ตรงนั้นแบบ
อืม
กลัวอย่างเดียวก็คือแบบนั่งจับมือกันว่าแบบ ทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งออกไปก็ไม่ได้เพราะว่า แม่ชีไม่ให้ออกเราก็ไม่กล้าไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่าข้างนอกแบบมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ได้ยินเสียง
อือๆๆๆๆ ครับ
เคาะอยู่อย่างนั้นนะคะ
อืม
เคาะเป็นชั่วโมงหนึ่งอะค่ะมันก็เป็นแบบเที่ยงคืนพอดีได้ยินเป็นเสียงด้วยนะคะใช่ค่ะคือหลังๆอะพอเป็นเสียงเคาะใช่ไหมคะเริ่มมีไม้มาเคาะมันก็แรงขึ้นสักพักก็เริ่มมีเสียงแบบวีด
เป็นชั่วโมงเลยเหรอ เออ
วีดอะค่ะ
เสียงอะไรอะ
คือแม่ชีเขาบอกว่าวัดเนี้ยแบบเปรตเขาเยอะ
เสียงแบบแหลมๆนี่คือเสียงของเปรตเหรอ
ใช่ค่ะ คือหนูว่าไม่แน่ใจว่าเสียงเปรตเป็นยังไงแต่ว่าเราเชื่อได้ว่าตรงนั้นน่ะมันแบบน่าจะใช่เลย
ได้ยินชัดเลยเหรอ
ได้ยินเสียงชัดมากค่ะ
เออ
มันชัดจริงๆมันแบบมันชัดทั้งข้างบนทั้งข้างๆ
โอ๊ยขนลุก
ทั้งเสียงที่แบบ
อืม
วีดวีดเข้ามาค่ะมันมาเป็นแบบจังหวะ
อื มๆๆซึ่งมันมาพร้อมกันทุกอย่าง
วีด วีดเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะมาพร้อมกันทุกอย่าง
ทั้งบนหลังคาทั้งเสียงเคาะทั้งเสียงวี้ดเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นชั่วโมงด้วย
เป็นชั่วโมงอยู่อย่างนั้นก็คือพวกหนูนั่งอยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมงค่ะ
อืม
แต่พี่ก๊อฟเชื่อไหมคะว่าพอเที่ยงคืนปุ๊บ ทุกอย่างสงบค่ะพี่
เงียบเลย
เงียบวันที่เกิดเหตุอะค่ะมันคือวันโกน
อ้อ วันโกนคือวันที่เป็นวันก่อนวันพระ
ใช่ค่ะพอเข้าเที่ยงคืนเป็นวันพระปุ๊บหายเลย
แล้วเขาว่ากันว่าวันโกนนี่แหละ
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นวันที่แบบ
ทุกอย่างมาอยู่ตรงนั้นใช่ค่ะ
จะออกมา โอ้โฮ ได้เปิดประตูออกไปดูไหมหลังเที่ยงคืนเปิดไหม
ไม่ค่ะ
เหรอ
จนเช้าเรา
ตอนเช้า
ใช่ค่ะจนเช้าก็เล่าให้แม่ชีฟังค่ะว่าแบบแม่เนี่ยหนูได้ยินเนี่ยทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเลยนู่นนี่นั่นเราเล่าให้แกฟังค่ะตอนแรกก็
เออครับ อืมๆๆ
ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเค้นแกมากๆแกก็เริ่มเล่าให้ฟังว่าแบบ
อืม
ปกติเนี่ยที่บอกว่าไม่อยากจะให้เปิดประตูหรือหน้าต่างออกมาเนี่ยเพราะว่าเหมือนกับ แม่ชีหรือว่าพระอย่างเงี้ยค่ะเขาบางท่านก็อาจจะมีของ
อืม อื
วันโกนเขาก็จะปล่อยของ
ม อืม
กันออกมา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็อาจจะทำให้ของพวกเนี้ยมันเป็นลมเพลลมพัดอะ
อา
ก็เลยไม่อยากให้แบบเปิดประตูออกมา
ซึ่งตามความเชื่อถ้าเกิดว่ามันเป็นคืนแบบเนี้ยแล้วเป็นลมเพลลมพัดเดี๋ยวของมันเข้าตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ
แล้วก็ประกอบกั้บวัดเนี้ยคือถ้าสมมติว่า เขาก็เป็นตำนานเล่ากันมาว่าคนที่มาบวชใหม่ๆ
อาๆ อืม
แล้วแบบ มีเซนส์หรือว่าบุญเยอะๆอะ
อืม
ก็จะเห็นเปรตเกือบๆทุกคน
เหรอแต่เราได้ยินเป็นเสียงไง
ใช่ค่ะ เราได้ยินเป็นเสียงใช่ค่ะ
โอ้โฮแค่นี้ก็ช็อกแล้วนะ
ช็อกค่ะเราก็แบบ
เออ
เฮ้ยเสียงแบบเสียงเปรตมันเป็นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วผ่านเหตุการณ์คืนวันโกนไปแล้วยังมีอีกไหม
ก็หนูบวช3วันน่ะค่ะ
อืมๆ
ไปอยู่วันแรกเนี่ยสบายเลยไม่มีอะไรเราก็คิดว่าเออน่าจะรอดอยู่นะ3วันอะไรอย่างงี้ค่ะแต่มาเจอจริงๆวันที่2
เออ อืม
วันที่2ก็คือแบบสติแตกนิดหนึ่งก็แบบว่าไปบอกพระที่ท่านบวชให้แบบหนูไม่อยู่แล้วค่ะหลวงพ่ออะไรเงี้ยแบบสึกให้หนูทีเพราะว่าแบบวันนั้นมันกลัวมันกลัวมากจริงๆอะค่ะ
อืม อื มๆๆๆ ครับ อืม อืม
ใช่แต่ท่านก็บอกว่าให้เราอยู่ให้ครบ
แต่ก็สึกไม่ได้เพราะว่า
ต้องอยู่ให้ครบ
ต้องอยู่ให้ครบ
ใช่ค่ะสุดท้ายวันที่3ก็คือไปนอนกับแม่ชี
อา
ค่ะเพราะว่าเหมือนท่านก็คิดว่าเราแบบไม่น่าไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่จนครบ3วัน
อืมอืม อื
ค่ะหลังจากนั้นก็ทำ
ม
ภารกิจสำเร็จ
ครับ
ค่ะแต่ก็เจอเรื่องเหล่านี้ก็เลยได้รู้ว่าอ๋อสถานที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นแบบทั้งที่ถมของศพคนตาย
อืม
ที่ตึกถล่มอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบ
ครับ
มีเปรตที่เขาเล่าขานกันมาเราก็เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือแม้กระทั่งแบบเรื่องของการปล่อยของที่แบบว่าเหมือนพระแม่ชีแล้วนะเขามีของเขาก็จะปล่อย
อืมๆๆ
เราก็ได้รู้ว่าอ๋อมันต้องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำความเชื่อที่เราเคยเจอมาก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เหมือน
เห็นบอกว่าช่วงที่พลอยไปบวชเป็นช่วงเบญจเพสพอดี
ใช่ค่ะช่วงนั้นก็คือเหมือนกับอายุ25ย่าง26
อื
ใช่ค่ะคือ
มทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาช่วงนั้นพอดีเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมๆ
บางคนจะอาจจะไม่เชื่อเรื่องเบญจเพสนะแต่สำหรับพลอยก็คือเชื่อ
ครับ อืม
เพราะว่าเราผ่านจุดที่มันเป็นเบญจเพสอย่างนั้นน่ะจริงๆ
ป่วยปางตาย
อืม ใช่
แล้วต้องไปบวชชี
ใช่ค่ะ
แล้วไปเจอผีอีก
ใช่
อายุ25พอดีด้วย
พอดี
เออโอ้โฮก็เท่ากับว่า เจอมาแบบว่าเต็มที่เหมือนกันนะแบบมาทั้งแบบ 4D เลยอะเสียงเอยกลิ่นเอยทุกอย่างเอยนะครับก็ถือว่าเราผ่านช่วงนั้นมาได้เนาะช่วงความเป็นความตายนะครับอันนี้หลอนจริงๆขนลุกมากนะครับนี่ครับเป็นประสบการณ์ขนลุกที่คุณพลอยไปเจอจากสถานที่เฮี้ยน อันนี้นะวัดป่าในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาขนลุกจริงๆคุณผู้ชมครับแน่นอนนะครับถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวแบบนี้สามารถส่งเรื่องราวมาครับที่ ghoststation.thairath@gmail.com คงจะมีการเชิญมาเล่าเรื่องราวแบบนี้เหมือนที่คุณพลอยเล่าให้เราฟังในช่วงของสถานีผีบอกนะครับเป็นช่วงที่เราจะมาล้วงลึกความสยองสืบเสาะความลี้ลับหรือคดีที่ผีมาบอกรวมถึงสถานที่เฮี้ยนที่มีคนกล่าวถึงอย่างเช่นวัดป่าที่เราได้มีการพูดคุยกันในวันนี้ครับและสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องพลอยมากที่มาเล่าเรื่องราวสยองให้ฟังกันวันนี้นะครับ